อยากรู้ไหมว่าโอกาสดีๆ อยู่ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
เรามีโอกาสให้คุณได้ออกแบบเส้นทางของตัวเอง ได้เลือกบทบาทที่ใช่ และใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ชอบ
มีอีกไหมอ่ะ
มี location หลากหลายให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องง่าย ทำงานวันแรกก็ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวมาเป็นเพื่อน ถนัด skill ไหนงัดมาใช้ให้หมด แต่พักบ้างก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้ให้เราดูแล เพราะเราห่วงใยและใส่ใจทุกคน เราอยากให้คุณรู้สึกพิเศษ เพราะคุณคือคนพิเศษ แต่ยังพิเศษได้มากกว่านี้อีกนะ
พิเศษกว่านี้อีกเหรอ
คุณจะมีโอกาสสนุกไปกับโจทย์มันๆ ที่จะท้าทายให้ตัวคุณเก่งขึ้น รู้มากขึ้น เติบโตขึ้นในทุกๆด้าน โดยมีเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยคอยดูแลเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ทุกเรื่อง
แล้วถ้าผมอยากเติบโตกว่านี้ล่ะ
ก็จัดไป คุณจะมีโอกาสในการเรียนรู้ ฝึกฝนแบบไร้ขีดจำกัดพร้อมก้าวสู่บทบาทใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราก็พร้อมจะลุยไปด้วยกัน เราจะพาคุณไปให้สุด และไม่หยุดที่จะพัฒนา
ที่นี่เราจะสร้างทุกโอกาสและความเป็นไปได้ให้กับคุณ
รู้หรือยังว่าโอกาสดีๆ หาได้ที่ไหน Aware where opportunities are created.